หลวงปู่สรวงเทวดาเดินดินครับ พระอริยสงฆ์ที่บ่าวหนองนับถือสุดหัวใจครับ เป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งของประเทศและกะดังถึงทั่วโลกครับผม คนอยากได้ปฏิทินชุดนี้ครับ แต่บ่าวหนองหาให้บ่ได้เอาไว้ทำไว้ปีหน้าเด้อครับเด้อบ่าวหนองสิหามาเพื่อไว้ถ้าแจกอัน เอฟ ซี ทุกคนครับผมอาจจะบ่ได้ทุกคน แต่ว่าพระบ่าวหนองจะพยายามหามาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาเบิงผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้มาเบิงเลขเด็ดกันครับผม เด็ดแห้งครับ เด็ดตั้งแต่งวดที่แล้วครับผม แต่ว่าบ่าวหนองเอาบ่เป็นครับ เลขนี้ดังแห้งครับจำได้ปะครับเลขปฏิทินจีน งวดที่แล้วครับ ถือกันหลายแห้งครับ เขาเบิ่งกันได้หนึ่งเก้าหกครับ ตรงๆเลย เลขปฏิทินจีนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าที่ผ่านมาวัน บอกมายังขนลุกครับ แต่ว่าบ่าวหนอง เบิ่งบ่ได้อีหลีครับผาดแห้ง แต่ว่าคนอื่นเบิ่งได้ส่งมาให้บ่าวหนองเบิ่งได้หนึ่งเก้าหกเขาถือกันหลายเขาก็ถามมาหาบ่าวหนองว่าบ่าวหนองถือบ่ขนาดเลขปฏิทินเดียวกันเห็นบ่ครับ เลขปฏิทินเดียวกัน คนเบิงยังเบิงบ่คือกัน นี่แหละครับเอิ้นว่าโชค โชคและดวง แต่ละคนไม่เหมือนกันเขาว่า แมนคำเขาอีหลีครับ แล้วมื้อนี้ครับ มาเบิงงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้ามื้อนี้บ่าวหนองนั่งแกะปฏิทินแกะไอ้กบนาอยู่โดนเติบครับกว่าสิได้ตัวเลขตัวนี้ ลองมาเบิ่งครับจังไดกะพิจารณาก่อนนะครับเด้อดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง เดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะตัวเลขไว้ด้านข้าง แล้วให้ทุกคนแปลไปนำกันกับบ่าวหนองว่าบ่าวหนองสิแปลถือบ่บางคนอาจสิบ่มักตัวที่บ่าวหนองแปลแล้วก็อาจสิเบิ่งว่า เออ ตัวนี้มันอาจสิมานะครับเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าครับผมนะเบิ่งนำกันครับครับ เอาแบบตรงๆเลยก่อน เอาแบบตรงๆเลยที่เห็นในปฏิทินก็คือสองห้าแปดครับ นี่คือชัดๆเลยนะครับ ที่เห็นเลยก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่าสิเป็นตัวใดบ่าวน้องกะนั่งแกะตัวเลขออกมาเทิงพลิกหน้าพลิกหลังปีนซ้ายปีนขวาเบิ่งครับกลับหัวกันยังเบิ่งเลย นี่ครับบ่าวน้องเห็นได้มาเป็นสองห้าศูนย์แปดเก้าเจ็ดสามเก้าสองนี่ครับ ลองครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้า งวดที่แล้ว เขาว่าได้หนึ่งเก้าหก บ่าวน้องกับมานั่งเบิงพิจารณาเบิง แม่นอีหลีครับมันก็ได้หนึ่งเก้าหกอีหลี
แสดงว่างวดที่แล้วคือเขาตรงๆเลยสามตัว
แม่น
อืม
แต่ว่างวดนี้สิเข้าหรือบ่เข้า บ่าวน้องก็ บอกบ่ได้ นะครับเนาะแต่ว่าบ่าวน้องก็ เสนอ แนะแนวทางให้เนาะครับเนาะแต่ว่า ใครเห็น นอกเหนือจากนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวน้องได้ครับผมคอมเมนต์มาบอกไอ้กบนาได้เพราะว่าผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์อีหยัง ตัวเลขอีหยังบ่าวน้องจดไว้ครับ จดไว้ตลอดครับผม อ่ะเบิ่งอีกครับผม สองห้าแปด สองห้าศูนย์ แปดเก้าเจ็ดแล้วก็สามเก้าสองครับผม แต่ คำว่าระวัง ส่วนตัวบ่าวหนองนะ อันนี้ส่วนตัวบ่าวหนอง บ่าวหนองมักตัวนี้ สองตัวนี้ บ่าวหนองมักเก้าเก้าสามกับสามเก้า อันนี้มักมักส่วนตัวงวดนี้ ผู้ใดสิมักหรือบ่มักบ่าวหนองก็บ่ได้ว่าแต่ว่า เอาไว้ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง แต่ว่าเลขเก้าเจ็ดบ่าวหนองยังนำบ่ นำคือเก่าครับนำจนกว่าสิออกแล้ว <laughs> แต่ติดไว้อยู่แต่ว่างวดนี้บ่าวหนองในใจเลยมักแห้งคือ สามเก้ากับเก้าสาม ตัวนี้มักแห้งครับผม นี่ครับเลขปฎิทินจีนงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าครับผม อ่าบัดนี้ ปฎิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับ ปฎิทินเงินล้านหลวงปู่สวง งวดวันที่สิบหกมิถุนายนว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับ พระอริยสงฆ์ที่บ่าวหนองนับถือ สุดหัวใจครับ เป็นพระอริยสงฆ์ องค์หนึ่งของประเทศและกะ ดังถึงทั่วโลกครับผม คนอยากได้ปฏิทินชุดนี้ครับ แต่บ่าวหนองหาให้บ่ได้ เอาไว้ทำไมปีหน้าเด้อครับเด้อบ่าวหนองสิหามาเพื่อไว้ถ้าแจกอัน เอฟ ซี ทุกคนครับผมอาจจะบ่ได้ทุกคนแต่ว่าพระบ่าวหนองจะพยายามหามาให้ ปีหน้าเลยครับบ่เป็นปีนี้เลยปีนี้เบิดแล้วเอาปีหน้า <laughs> เอาปีหน้าเอาปีหน้า ลองมาเบิ่งครับเลขปฏิทินหลวงปู่สวงงวดนี้สิเป็นตัวใดบ่าวหนองก็นั่งแกะตัวเลขออกมา ครับ บ่าวหนองเห็นเป็นสี่หางนะครับเด้อ สี่หางงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าเดี๋ยวบ่าวหนองก็สิแปะตัวเลขให้นำ ว่าผู้ใดเห็นต่างจากบ่าวหนองบ่นี่ครับ ปฎิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับผม บ่าวหนองเห็นเลยนี่ เห็นชัดๆเด้อ แปดเก้าสาม แปดเก้าหนึ่ง แปดสองเจ็ด แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ลองเบิ่งเลขชุดนี้บ่าวหนองเคยบอกไว้อยู่ เลขชุดนี้
อืม แต่ว่าคล้ายๆกันครับไอ้เลขปฎิทินจีนเนี่ยเนาะ
แมน
คล้ายๆกันเลย
ขายกันนี่ขายกันครับ นี่ขายกันอาทิ แตกต่างกันอยู่แต่ว่ากะถือว่าขายกันอะ ลองมือนะครับ พิจารณาเบิ่ง จังใดกะ ขอให้ทุกคนโชคดีแหละครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้านะครับนะมาเบิ่ง ใส่กันนะครับ ครับ ปฏิทินจีนแล้วก็ปฏิทินหลวงปู่สวงครับ
อืมไอ้ปฏิทินจีนแปดเก้าเจ็ดปฏิทินของหลวงปู่แปดเก้าหนึ่งเนาะ
นะครับ แมน
อ๋อใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงกัน ลองพิจารณาเบิ่งครับ นี่ครับอ่ะเบิ่งนะครับเด้อแคปไว้ครับแคปไว้ เบิ่งแล้วก็แคปไว้เดี๋ยวสิหลง บ่มีหยังดอกให้แคปไว้
แต่ แต่ว่าไอ้ ปฏิทินจีนของบ่าวหนองคือมักสามเก้าสองกันวะ
แมน
แต่ปฏิทินปฏิทินของหลวงปู่ก็มีเก้าสามตัวนั้นเนาะ
แมน
อ้าวใกล้เคียงกันนะนะ ว่าแต่ว่าแต่ว่าคือกันเลย สามเก้าสองกับแปดเก้าสามเนาะ
อืม
ใกล้เคียงกันเนี่ย
ใกล้เคียงกัน
อืม
นี่ครับแต่ว่างวดนี้บ่าวหนองมักสุดใจ ก็คือสามเก้าเก้าสาม
อืม
ลองลงมาก็เป็นเลขเก้าเบาหนองครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า บางคนก็สิว่าโอ้ย มันเป็นบ้าบ่เลขบอกที่จะนำมาสั่น มันมักครับ <laughs> มันมักมันมักเนาะมักไผมักมันครับผม แต่ผู้ใดมักตัวใดก็ลองพิจารณากันเอาแคปไว้เด้อครับเด้อ อ่ะแคปไว้ นะครับผม เบิ่งไว้ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำจังใดมีหยังดีๆบ่าวหนองก็อยากเอามานำเสนอครับผม ผู้ใดเขามาเบิ่งช่องบ่าวหนองแล้วก็ช่องไอ้กบนาก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าปฎิทินจีนแล้วก็ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ